สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai ได้เวลาเริ่มต้นกับปีแห่งความสุข 2024 ในรอบนี้ขอทำคลิปแบบไม่ธรรมดากันบ้าง เรียกได้ว่าเป็นเบื้องหลังของการทำงานของ Holysai ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เราในฐานะผู้นำเข้า จะสามารถคาดการณ์ได้ว่าตัวไหนจะปัง ตัวไหนจะรุ่ง แต่บางครั้งครับมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราได้คาดไว้ มันก็จะมีการพลาดบ้างเจ๊งกันบ้าง แต่ความสนุกมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะสินค้าในแต่ละตัวมันมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไป จะเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันเลย และนี่คือ 5 อันดับสินค้าขายดีสุด surprise มาเริ่มต้นกันในอันดับที่ 5 และอันดับที่ 4 มาเป็นคู่ในระดับพรีเมียมสุดหรู กับชุดหางหนู Luxury and Precision W4 และ W4EX ก่อนอื่นคงต้องบอกว่า Luxury and Precision เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่มีแฟนคลับทั้งในตลาดจีนและต่างประเทศอย่างเหนียวแน่น ไม่ว่าจะเป็นสินค้ายอดฮิตอย่าง P6 Pro ที่เรียกได้ว่าเป็นสินค้าระดับขึ้นหิ้งจากการจัดอันดับ แต่ด้วยแบรนด์นี้เป็นสินค้าที่ปกติแล้วราคาจะอยู่ในระดับแสนทำให้การตัดสินใจซื้อค่อนข้างที่จะยาก บวกกับจังหวะที่ทางแบรนด์กำลังจะออกขายชุดหางหนูทำให้เราได้มีโอกาสดิวเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทย ผลปรากฏว่าแฟนๆของ L&P ในประเทศไทย กดสั่ง pre-order กันแบบรัวๆ ทั้งที่ของยังไม่เข้ามา แต่มีคนจองไว้แล้วถึง 20 ตัว ต้องเรียกได้ว่าผลตอบรับดีเกินคาด และยิ่งเมื่อแฟนๆ ได้ลองฟังทั้ง W4 และ W4EX ตัวเป็นๆหลังได้วางจำหน่าย แถมผลตอบรับยังดีมากๆ ดังจนเจ้าของแบรนด์ต้องมาทักทำให้พวกเราทีมงานพลอยดีใจไปด้วย มาลุยกันต่อในอันดับที่ 3 ที่เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากๆ กับ Super TFZ Queen 2023 คงต้องเรียกได้ว่า TFZ Queen ยังคงเป็นตำนานจากแบรนด์ TFZ ชุดหูฟังรุ่นเก่า ที่วาดลวดลายพลังเสียง จนเป็นหูฟังในตำนานรุ่นหนึ่งของ TFZ และเมื่อมีข่าวว่า TFZ จะเอา Queen กลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลายๆคนก็ hype พร้อมจะเปย์กัน จนเกิดเป็นกระแสดังในโซเชียล โดยเฉพาะใน Facebook ที่ร้อนแรงมากๆ เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของขวัญท้ายปี ที่หลายๆคนซื้อไปจับฉลาก แจกพ่อแจกแม่ในราคาที่แบบสุดคุ้ม โดยค่าตัวสุด surprise เพียงหลักร้อยบาทเท่านั้น บวกกับคุณภาพเสียงที่เกินราคา จนทำให้ยอดขายของ Super TFZ Queen 2023 ขายดีจนน่าตกใจสำหรับสินค้าใหม่ของทาง TFZ เลยทีเดียว เราเดินทางกันมาต่อในอันดับที่ 2 กับ Simgot EM6L ที่กระแสตอบรับดีมากๆ หลังจากที่ทางเรา Holysai ได้วางจำหน่าย ซึ่งแต่ก่อนทางเราและเจ้าของ Simgot มีความคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ตั้งแต่ที่สมัยเขาทำแบรนด์เก่า ซึ่งทางเราก็ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย หลังจากนั้นเขาก็ออกมาทำแบรนด์ Simgot เลยลองอุดหนุน EN 700 Suzuka มาจำหน่าย ผลตอบรับดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักทำให้ไม่ได้ติดต่อกันมากเท่าไหร่นัก แต่ก็ยังคงเฝ้าดู Simgot อยู่เป็นระยะ จนระยะหลังได้เห็นข่าวและกระแสจากทาง Simgot จากสื่อต่างๆ ตั้งแต่รุ่น EW 100 EW 200 จนไปถึงรุ่น EM6L จนทางเราได้สั่งมาจัดจำหน่าย แถมได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆ โดยเฉพาะรุ่น Simgot EM6L ที่มียอดสั่งซื้อเยอะมากๆ จนต้องมีการเติมของเรื่อยๆ เรียกได้ว่าเป็นสินค้าอีกรุ่นหนึ่งที่สุด surprise ในช่วงปี 2023 นี้ และนี่คืออันดับที่ 1 เป็นสินค้าสุด surprise จากทาง FiiO ปลุกกระแสเครื่องเล่นเทประดับเรโทรกับ FiiO CP13 แน่นอนครับ ใครจะคิดว่า FiiO จะออกเครื่องเล่นเพลงเทปคาสเซ็ตจนมีภาพหลุดออกมาทางโซเชียล จนเกิดเป็นกระแสขึ้นมา ซึ่งทาง FiiO เองก็ได้ปิดเงียบมาตลอด ซึ่งเอาจริงๆแล้ว เราก็รู้พร้อมกับเพื่อนๆนี่แหละ แถมยังมีเพื่อนๆชาว Holysai ทักเข้ามาให้เปิด pre-order พร้อมแฮชแท็กรัวๆฉันต้องได้ล็อตแรกเท่านั้นทำให้เราเปิดจองขายกับลูกค้าที่เป็นขาประจำกันเล่นๆ แถมเมื่อข่าวหลุดออกไปทั้งลูกค้าประจำและลูกค้าทั่วไปเพจข่าวรวมถึงคนที่คลั่งไคล้เทปคาสเซ็ตก็ออกมาพูดกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งเรียกได้ว่าช็อกวงการจริงๆ โดยยอดจอง CP13 ณ เวลานี้ปาไป 60 กว่าตัวแล้ว ทั้งออเดอร์จากร้านและลูกค้าทั่วไป เรียกได้ว่ายอดออเดอร์ขายดีจนรู้สึกเสียวสันหลังวาบเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดเมื่อ 4-5 วันก่อน ได้ทักไปรายงานสถานการณ์จากทาง FiiO และ confirm กับผู้ผลิตว่าไทยต้องได้ไม่ต่ำกว่า 200 ตัวนะ ไม่งั้นตาย ตายสถานเดียวเท่านั้น ทาง FiiO รับปากโอเค ตกลงและยืนยันแน่นอนว่าล็อตแรกใครไม่จองไม่น่าจะพอขาย เพราะทั่วโลกแจ้งแล้วว่าผลิตแค่ 2,000 ตัวเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นสินค้ารุ่น limited จากทาง FiiO ก็ว่าได้ โดยจะเริ่มต้นวางจำหน่ายในช่วงต้นปี 2024 อย่างแน่นอน อดใจรอกันหน่อยนะครับ ไม่นานเกินรอ หากเพื่อนๆชอบวิดีโอแนวนี้แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้ามีผู้สนับสนุนเยอะๆเราจะกลับมาเล่าเบื้องหลังการทำงานให้ฟังกันอีกครั้ง พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ